ก็มีผู้ป่วยโรคไตนะคะ หลายท่านกำลังหาขนมทานกันอยู่ ขนมกุ้ยช่ายทานได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ก็มีผู้ป่วยโรคไตนะคะ หลายท่านกำลังหาขนมทานกันอยู่ แล้วก็สอบถามกันเข้ามาเยอะว่าขนมกุ้ยช่ายทานได้ไหมคะ ในขนมกุ้ยช่ายนะคะ จะมีผักกุ้ยช่ายอยู่ ซึ่งผักกุ้ยช่ายนะคะ ก็เป็นผักในกลุ่มที่โพแทสเซียมค่อนข้างที่จะสูงเลยค่ะ กุ้ยช่าย หนึ่งร้อย กรัม จะให้โพแทสเซียมประมาณ สามร้อย มิลลิกรัม ซึ่งการทานขนมกุ้ยช่ายนะคะ เราต้องดูระยะไตของเราก่อนนะคะ ว่าไตของเราอยู่ระยะไหน สำหรับคนที่เป็นโรคไตระยะ หนึ่งถึงสาม เอ ยังพอที่จะทานขนมกุ้ยช่ายได้บ้างนะคะ แต่ทานได้ก็ต้องจำกัดปริมาณการทานเหมือนกันค่ะ ปริมาณการทานนะคะ ทานครั้งหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ชิ้น แต่ถ้าเรามีโรคเบาหวานร่วมด้วย เราต้องลดข้าวแป้งนะคะ จากมื้อหลักลงประมาณ หนึ่ง ทัพพี หากเราทานแป้งเยอะเกินไปจะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงได้ง่ายนะคะ เราจะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ยาก และหากต้องการราดน้ำจิ้มด้วย ราดได้เล็กน้อยนะคะ ไม่เกิน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เพราะว่าน้ำจิ้มโซเดียมแฝงค่อนข้างที่จะสูงเลย แต่สำหรับคนที่เป็นโรคไตระยะ สาม บี สี่ ห้า กุยช่าย แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงนะคะ หรือถ้าเราอยากทานจริงๆ อยากทานมากๆนะคะ ให้ดูค่าโพแทสเซียมในเลือดก่อน ถ้าโพแทสเซียมของเราอยู่ในเกณฑ์ปกติ แล้วอยากทานมากๆ สัก หนึ่ง ชิ้นไม่เกินนี้นะคะ และก็ไม่ควรทานทุกวันด้วย นานๆทานครั้ง เพราะว่ากุ้ยช่ายนะคะ โพแทสเซียมสูง เราต้องมีการควบคุมระดับโพแทสเซียมในเลือดของเรา ถ้าเราทานอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงเข้าไปเยอะๆนะคะ โพแทสเซียมในเลือดของเราจะสูงได้ เพราะว่าไตระยะท้ายๆนะคะ จะมีปัญหาในเรื่องของการคั่งของแร่ธาตุได้ง่าย ดังนั้นเราต้องควบคุมเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่จะตามมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ โรคไตระยะ หนึ่งถึงห้า สามารถทานกุ้ยช่ายได้ไหม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ